การมอบบ้านให้กับผู้เปราะบางกันมั่งนะคะไปแลทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะพร้อมด้วยนายกเล่ากาชาจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้มีการรวมกันส่งมอบบ้านกาชาดสงเคราะห์ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยค่ะในอำเภอคลองถมตามโครงการบ้านกาชาดสงเคราะห์ของเล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะบรรยากาศของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะคะนายอังกูลศิลาเทวากุลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางสรินทิพย์ศิลาเทวากุลค่ะนายกเล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ก็ได้รวมกันส่งมอบบ้านกาชาดสงเคราะห์ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ว่าประสบปัญหานะคะด้านที่อยู่อาศัยค่ะในพื้นที่อำเภอคลองถมเนี่ยจำนวนหนึ่งครัวเรือนด้วยกันตามโครงการบ้านกาชาดสงเคราะห์ของเล่ากาชาดจังหวัดกระบี่การมีนายไพศาลซี่เทพค่ะนายอำเภอคลองถมพร้อมด้วยผู้แทนผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้ามีผู้แทนนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองถมหัวหน้าส่วนราชการผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาคลองถมมีคณะกรรมการเล่ากาชาดจังหวัดกระบี่แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่มีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่แหละมาเข้ารวมค่ะ
ครับ ครับโลกกาชาดกระบี่เนี่ยอนุมัติงบประมาณนะครับในการก่อสร้างบ้านกาชาดตรงคลอครั้งนี้เนี่ยตรงแสนบาทนะครับให้ราษฎรที่เป็นครัวเรือนยากจนและด้อยโอกาสหรือว่ากลุ่มเปราะบางที่เดือดร้อนที่อยู่อาศัยนะครับแต่นั่นแหละมีการค้ายันมีสุจริตนะครับนะเป็นที่ยอมรับของสังคมมอบหมายนายอำเภอคลองถมแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกก็ได้แก่เนี่ยนางร่มปานชิดกับอกสิบสองปีเป็นชาวตำบลพลุดินนานะครับประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้วันละสองร้อยบาทเฉลี่ยเดือน
อืม
สี่พันห้าร้อย นี่แกได้นะครับสำหรับการก่อสร้างบ้านกาชาดสงเคราะห์ครั้งนี้ได้รับสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาตำบลพรุดินนารวมกันออกแรงออกกำลังนะในการสร้างบ้านกาชาดในครั้งนี้นะครับนอกจากนี้มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับสาขาลำทับให้การทำรุ่นเรื่องมิเตอร์ไฟฟ้าพร้อมทั้งติดตั้งให้ด้วยจนทำให้การสร้างบ้านกาชาดสงเคราะห์แล้วเสร็จบรรลุวัตถุประสงค์ยินดีกับคุณป้าด้วยนะครับนะได้บ้านไหมนะครับปารมป่านทิศครับที่พรุดินนากระบี่
ค่ะ อื ม ค่ะ มีบ้าน อุ่นใจนะอืมค่ะ
อืม